โอ้โหนี่ผักชีฟ้า
หลายๆต้นเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือเขาอะได้เก็บผลผลิตไปแล้ว
ครับโอ้โหนี่อยู่ข้างนู้นนะฮะเขียวเลยฮะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พบกับน้ำผึ้งและก็เจอรี่นะคะในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะอยู่ที่วัดจากแดงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะและที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นแปลงผักของทางวัดนะคะแปลงผักนี้เนี่ยนะคือทางชาวบ้านเนี่ยได้ร่วมมือกันปลูก
ครับ
แล้วก็สร้างโรงเรือน และท่านเจ้าอาวาสที่นี่เนี่ยนะท่านก็เลยให้ที่เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน
โอ้โหเยี่ยมเลยครับมีหน้าเลยครับเดินผ่านมาแต่ละแปลงนี่ผมเห็นว่าผักนี้สีเขียวสดใสนะครับดู น่าทานทั้งนั้นเลยครับ
เมล็ดพันธุ์เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งมีคนเนี่ยนำมาถวายท่านเจ้าอาวาสและท่านเจ้าอาวาสก็ได้ให้คนเนี่ยนำมาปลูกแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านทำปุ๋ยเองและปุ๋ยที่ทำเนี่ยนะล้วนแล้วแต่มาจากขยะภายในวัดทั้งนั้น
ครับ มาจากขยะในวัดเนี่ยนะฮะ
ใช่ไม่เชื่อ เดี๋ยวพาไปดู
ลองไปดูสักหน่อยครับ
กราบนมัสการค่ะพระคุณเจ้า
เจริญพร
กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ครับเมื่อกี้นี้ครับคุณน้ำผึ้งได้เล่าให้ฟังนะครับว่าพระอาจารย์เก็บเศษขยะในวัดนี่ครับบริเวณวัดมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อมาปลูกพืชผักจริงไหมครับ
จริงเจริญพร
ค่ะ
โอ้เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยจะเก็บภายในวัดก่อนพอภายในวัดหมดแล้วนะญาติโยมเขามีใบไม้จะทิ้งมีเศษผักเศษผลไม้จะทิ้งรอบๆวัดเนี่ยก็เอามาจัดการมาหมักแล้วก็ทำเป็นปุ๋ย
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นได้ปุ๋ยก็ไปใส่ต้นไม้ภายในวัด
ปุ๋ยเยอะขนาดนี้ใช้ในวัดนี่ พอไหมครับ
เหลือที่เหลือก็เอาไปจำหน่าย
อืม
ให้ญาติโยมในราคาถูกญาติโยมได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีได้ปัจจัยมาบริหารจัดการเช่นเครื่องมือเมื่อก่อนเนี่ยทำด้วยมือ ก็ ช้าแล้วก็ได้น้อย
ครับ ครับ
พอมีรายได้จากขายจำหน่ายปุ๋ยก็มาซื้อเครื่องมือที่ทันสมัยขึ้น แล้วก็บริหารจัดการ ขยะได้มากขึ้น อันนี้ก็คือการบริหารเชิญพร
ท่านน่ะทำไมถึงได้คิดเอาเศษขยะต่างๆเนี่ยนำมาแปรรูปแล้วก็จัดการเป็นระบบแบบนี้ค่ะ
ก็เริ่มมาจากเดิมทีเนี่ยสอนหนังสืออยู่ที่วัดมหาธาตุตรงท่าพระจันทร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาสอนที่เนี่ยเมื่อปี 2548 มาเริ่มแรกเลยถนนเข้าวัดก็เป็นลูกรัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กำแพงวัดก็มีแต่ต้นจากแล้วก็มีสุนัขเต็มไปหมด
ค่ะ
พอมาเริ่มสอนหนังสือก็เห็นสภาพเหล่านี้ที่เราจะต้องช่วย
ค่ะ
ก็เลยเริ่มจัดการบริหารจัดการเรื่อง ทำยังไงให้มีถนนดีขึ้นก็ไปขออิฐตัวนอนเก่าๆจากกทม.แล้วก็เอามาปูถนน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่ม
ค่ะ
จะปลูกต้นไม้จะทำยังไงดีก็ต้องหาปุ๋ยหาอะไรมาเพราะนั่นก็คือจริงๆตอนมาอยู่ที่วัดเนี่ยวัดนี้เคยเป็นวัดการศึกษาเมื่อปี
อืม
2523 ช่วงระยะหนึ่งก็มีพระเณร 70-80 รูปพอหลังจากหลวงพ่อท่านสอนไประยะหนึ่งท่านชราภาพท่านก็เลยหยุดสอนพอหยุดสอนก็ เหลือพระไม่กี่รูปพอไม่ค่อยมีพระแล้วก็คนเข้าวัดก็น้อยคนทำบุญก็น้อยค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ค่อยมี
ครับ
นะหลังจากนั้นพอเข้ามาดูจะช่วยพัฒนาตรงไหนได้บ้าง
ค่ะ
สิ่งแรกเลยทำการศึกษา พอเริ่มทำการศึกษามีอะไรบ้างกุฏิที่อยู่ยังไม่เพียงพอขยะเต็มวัดสุนัขเต็มวัดนะก็เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นที่มาที่ไปว่าเราจะทำอย่างไรกับการศึกษากลางวันเรียนตกเย็นก็ช่วยพัฒนาวัด
อืม ค่ะ
เก็บกวาดทำความสะอาดทำหลายๆอย่างนะจนกระทั่งสุนัขที่มีอยู่300ตัวเนี่ย ก็เอาไปตั้งศูนย์ไว้ที่ต่างจังหวัดหลังจากนั้นก็มาที่ขยะที่ไม่มีชีวิตคือกิ่งไม้ใบไม้พอเริ่มมีต้นไม้ใบไม้ก็เยอะพอเริ่มมีเศษอาหารขยะก็เยอะก็เลยเริ่มบริหารจัดการจากตรงนั้น
ครับ อืม
แล้วนอกจากการ จัดการในเรื่องของขยะแล้วเนี่ยนะคะท่านมี ในเรื่องของการจัดการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
การจัดการขยะปกติก็หาหลุมฝังกลบหรือหาที่ทิ้งแต่พอหาหลุมฝังกลบหาที่ทิ้งเจอปัญหา
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นพลาสติกเผามันก็มีควันหรือไปทิ้งในถังขยะถังขยะก็เน่าเหม็นก็เลยจะทำยังไงให้ขยะเนี่ยเปลี่ยนจากขยะเป็นของมีมูลค่าขึ้นมา ก็เลยนั่งคิดว่าทำอะไรบ้าง 1. เศษอาหารที่เน่าเหม็นเอาทำปุ๋ย 2. ถุงพลาสติกหาวิธีการประชุมพระแล้วก็หาวิธีการทำน้ำมันจากถุงพลาสติกพอเริ่มทำได้ทีละนิดทีละหน่อยก็มีโครงการอวคุ้งบางกระเจ้าจะเข้ามาพัฒนาโซนนี้6ด้านด้วยกันพอเข้ามาพัฒนาแล้วก็ถามว่าอยากทำอะไรบ้างอยากบริหารจัดการขยะให้มีมูลค่าทั้งหมดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องทิ้งขยะอีกต่อไป
อ๋อ
โครงการก็เลยเริ่มขึ้นนะโดยที่มีมูลนิธิชัยพัฒนาเข้ามาส่งเสริมด้วย
อืม
มีองค์กรต่างๆเช่นปตท. GC
ครับ
นะมีองค์กรนู้นองค์กรนี้เข้ามาส่งเสริมก็เลยเริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมาตามลำดับเจริญพร
แล้วพระอาจารย์ไปเรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยหรือแปรรูปปุ๋ยอย่างนี้จากที่ไหนอะครับ
การเรียนรู้ทำปุ๋ยเนี่ยก็จากชาวบ้าน จาก YouTube
ค่ะ
แล้วก็ไปดูงานจากนอกสถานที่เพราะนั้นก็มีทั้งภาคเอกชนและภาครัฐเข้ามาช่วยส่งเสริมเจริญพร
รบกวนกลับท่านพาชมแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันจะมีกระบวนการในเรื่องของการแปรรูปอย่างอื่นอะไรอีกบ้างด้วยอะค่ะ
เจริญพรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูกันเจริญพร
ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
พระอาจารย์คะอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องผลิตปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพ
ครับ
ได้2อย่างเรียกว่า 2 in 1
Two in one เลยครับโอ้โหพระอาจารย์ครับแล้วเครื่องใหญ่ขนาดนี้พระอาจารย์ได้มาจากไหนครับ
ก็มีญาติโยมที่ฟังเรื่องการจัดการขยะ
ครับ
ฟังเสร็จแล้วเกิดศรัทธา
ครับ
ก็เลยขอมอบถวายเครื่องนี้ เป็นเครื่องที่ในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
9ได้ทำวิจัย
อืม
ที่มหาลัย เกษตรกำแพงแสนก๊าซเนี่ยจุดไฟ ทำอาหารได้
ค่ะ
ปั่นไฟฟ้าได้
ค่ะ
ก๊าซตัวนี้ใช้ได้ 2อย่าง
ครับ กากไปทำอะไรครับ
กากก็คือเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยเลย
เรียกว่าปุ๋ย
two in one
อืม
ชีวภาพ
ครับ
เวลาที่ท่านทำตรงนี้เนี่ยนะคะพวกแก๊สเนี่ยนะคะต่างๆหรือว่าปุ๋ยเนี่ยคือชาวบ้านเขาสามารถ มาใช้ตรงนี้ได้ไหมคะ
ยังไม่มีถึงชาวบ้านเนื่องจากว่าไม่มีเครื่องบรรจุให้
อ๋อครับ
แต่ถ้ามีเครื่องบรรจุให้ชาวบ้านก็เอาไปใช้ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ส่วนปุ๋ยเนี่ยชาวบ้านมารับไป
ค่ะ
ใส่ในสวนผักตัวเอง
ท่านคะอย่างนี้ถ้าเผื่อเกิดชาวบ้านเนี่ยเขามีเศษอาหารอย่างเงี้ยเขาอยากจะมาใช้ประโยชน์บ้างเป็นไปได้ไหมคะ
ทำได้หนึ่งก็คือเอาเศษอาหารมา
ครับ
ทางวัดก็จะรับตอนนี้รับเศษอาหารจากชาวบ้านประมาณสักวันละ200กว่ากิโล
อ๋อค่ะ
โอ้
มาเข้าร่วม แต่ถ้าทางชาวบ้านไม่สามารถมาเข้าร่วมตรงนี้ได้อยากทำเองที่บ้านทางวัดก็จะมีเครื่อง
ค่ะ อ๋อ
เล็กๆสำหรับทำเองที่บ้านคืออุปกรณ์ในการทำ
ค่ะ
ครับ
ปุ๋ยเองที่บ้าน
แล้วค่ะ
ทางวัดจะสอนให้
ไอ้เครื่องที่ว่านี่มันเป็นยังไงฮะทำประกอบใหม่เลยฮะ
ประกอบใหม่มันไม่มีเครื่องอะไรหรอกก็เป็นถังนั่นแหละเรียกว่า
ฮะ
แล้วค่ะ
ถังรักโลก
ค่ะ
สำหรับทำปุ๋ยหมักใช้เองที่บ้านได้เลย
ดูได้ไหมคะท่าน
ได้เลย
ค่ะ อันนี้ก็คือ
ทำ ปุ๋ยทำแก๊สใช้ที่บ้าน
อ๋อ
ก็คือในขณะที่เอาเศษอาหารใส่ไปเนี่ยก่อนจะเป็นปุ๋ยมันเป็นแก๊สมีเทนขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ฮะ
แล้วแก๊สนั้นก็จะเห็นโผล่ขึ้นข้างบนถังข้างบนแก๊สนั้นเอามาหุงต้มได้เลย
อันนี้คือย่อจากเครื่องใหญ่ใช่ไหม
ยอดจากเครื่องใหญ่
ถ้าได้ไปอยู่ที่บ้านนี้ต้องเริ่มทำใช้งานอะไรไงครับอาจารย์
ก็ ทำถังแบบนี้แล้วก็เอาเศษอาหารใส่พอเศษ
ครับ
ค่ะ
อาหารใส่แล้วข้างในถังนี้มันจะมีน้ำอยู่ข้างนอกข้างในจะเป็นแก๊สขึ้นมา
ครับ
อ๋อ
ครับ
แก๊สใส่จากฝั่งถังโน้นถ้าเห็นมันขึ้นมาข้างบนแสดงว่ามีแก๊สขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไอ้ที่เป็นก้นโด่งขึ้นมาเนี่ยฮะ
ที่เห็น เจนพรเจน
ถังขนาดนี้นะคะเวลามีแก๊สขึ้นมาเนี่ยแล้วมันสามารถใช้ได้นานเท่าไหร่คะ
ก็ทำอาหารจนเสร็จแต่ละมื้อแต่ละมื้อเลย
ประมาณถ้าแบบเป็นชั่วโมงนี่กี่ชั่วโมงคะท่าน
ก็ชั่วโมงหนึ่งได้
แสดงว่ากินอาหารมื้อนั้นเสร็จก็เอาเศษอาหารใส่เข้าไป
เจนพร
มันก็
ก็วนๆอยู่นี้ตลอด
วน โหยนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายที่บ้านมากเลยนะครับ
อ๋อ
เจนพรเจนอ้าวเดี๋ยวงั้นให้โยมมาช่วยจุดให้ดู
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวโยมจอมมาช่วยจุดให้
ค่ะ อยากจะดูความแรงของไฟอะค่ะ
ติดนะ
โอ้
อ
นี่ก็เหืมือ
มก็เหมือนกับเตาแก๊ส
นแก๊สบ้านเลยนะ
เหมือนแก๊สท่าบ้านเลย
เห็นไหมครับค่อยๆยุบลงมา
นั่นแหละค่อยๆยุบลง
อืมอืมอืม
ถ้าเปิดแรงมันจะเป็นสีเขียวเลยอันจะแรง
อ๋อ ครับ
อืม
อันนี้ก็ธรรมดา
แล้วยังมีในเรื่องของการแปรรูปสิ่งอื่นอะไรอีกบ้างไหมคะที่จัดการในเรื่องของขยะแล้วก็มาทำประโยชน์เนี่ยค่ะ
มีเดี๋ยวจะพาไปดู
ค่ะ
นี่ก็มาจากขยะเหมือนกันโฟมทุกคนก็จะบอกเป็นขยะมันไม่ย่อยสลายอยู่นานทำยังไงจะให้มันไม่เห็นเป็นขยะ
ฮะ
ก็เอาโฟมเหล่านั้นอะมาขึ้นรูปต่างๆเสร็จแล้วเอาซีเมนต์ไปฉาบแล้วก็เล่นสีอันนี้ทำเหมือนน้ำตก
ครับ ครับ
ค่ะ
นะน้ำตกนี้ยกย้ายได้ งบประมาณไม่ถึงพัน
ค่ะคือได้แนวทางความคิดเนี่ยในเรื่องของการที่เอาขยะโฟมเนี่ยนะคะมาทำเป็นน้ำตกหรือเอามาใช้ประโยชน์ต่อเนี่ย คือคิดจากตรงไหนคะ
ก็ได้แนวคิ ดจากแนวร่วมปฏิวัติขยะสุพรรณบุรี
อ๋อ
ครับ
เขามีการทำหินเทียม
ค่ะ
พอทำ
ค่ะ
อืม
หินเทียมพอเขาเริ่มสอนหินเทียมบอกอยากจะทำน้ำตกอ่ะน้ำตกลองทำดูก็ทำได้ก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยทำหินเทียม
อืม
ครับหินเทียมนี่จริงมันมาจากอะไรบ้างฮะ
แล้ว
หินเทียมก็คือเอาโฟมมาแล้วก็เอาลวดตะข่ายพันแล้วก็เอาซีเมนต์ฉาบต้องการให้เป็นรูปอะไรขึ้นรูปไปตามที่ต้องการ
ครับ
ท่านมีตัวอย่างอะไรอีกไหมคะที่ทำจากไอ้ขยะโฟมเนี่ยค่ะ
มีตัวอย่างเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้เลย
อันนี้นี่
อ๋อ
โฟมทั้งหมดเลย
อัน
ครับ
อันนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยลอยน้ำได้หมด
ก็
โอ
แล้วรับน้ำหนักได้แค่ไหนคะถ้าเกิดเป็นเก้าอี้
ครับ
รับน้ำหนักได้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยลองนั่งดู ตัวนี้นั่งเลย
อือหือ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไง
โอ้โห ต้องยกขาเลยฮะน้ำหนักเต็มร้อย
น้ำหนักเป็นร้อยได้
พระอาจารย์บอกเป็นโฟม
เป็นโฟมข้างในเป็นโฟมหมดเลย
ลองยกดิ
แต่ว่าหนักเหมือนกันนะ
หนักไหมหนักปะ
นะค่อยๆ
อยาก
ล่วง
วางค่อยๆ
ลองไหม
แน่พี่แหมมีดีไซน์ด้วยนะทำดอกไม้แต่คือไม่หนักเหมือนม้าหินทั่วไป
วางเดี๋ยว ลอย เจนพรถ้าเป็นม้าหินอย่างนี้ยกไม่ขยับเลย
ต้อง 2-3 คนเลยฮะ
ค่ะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้อันนี้คือเป็นขยะที่ได้มาจากแบบ ที่ใดบ้างคะเป็นพวกขวดพลาสติกทั้งนั้นเลย
เจริญพรส่วนหนึ่งก็มีคนเอามาส่ง
ค่ะ
ครับเห็นว่ามีส่งพัสดุมากันก็มีใช่ไหมครับ
ถึงที่ เจริญพร
แล้วเขารู้ได้ไงครับว่าเรามีความต้องการในเรื่องของขวดพลาสติกขวดต่างๆเหล่านี้ครับ
เจริญพรก็มีการประชาสัมพันธ์
ครับ
ทางไลน์ประชาสัมพันธ์ทาง วิทยุประชาสัมพันธ์ทางการเทศ
ครับ
ซึ่งอาตมาจะไปเทศที่โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลแล้วก็โรงงานหลายโรงงาน
ครับ
นะทั้งโรงพยาบาลโรงงานทั้งวัดทั้งโรงเรียนทุกที่ที่ไปบรรยายเนี่ยจะพูดเรื่องนี้ด้วย
ก็เยอะแยะมากมายขนาดนี้ท่าน รับไปเพื่อไปทำอะไรคะ
ถ้าเป็นขวดน้ำถ้าเป็นขวดเพชรขวดน้ำดื่มเนี่ยก็จะเรียกว่า
ครับ
ค่ะ
ขวดเพชร PET เพชร
ค่ะ
อืม
เพชรเนี่ยก็จะมีเพชรสีขาวกับเพชรสีน้ำเงิน
ค่ะ
ถ้าเพชรสีน้ำเงินเนี่ยจะไปทำผ้าดำแต่ถ้าเพชรสีขาวเนี่ยไปทำผ้าได้ทุกสี
อ๋อ
ทำผ้าเหรอครับ
ฮะ
เจริญพร
เดี๋ยวก่อนนะคะ ขวด
ขวดน้ำดื่ม
น้ำพลาสติกเนี่ยนะคะสามารถทำผ้าได้
เจริญพร
นะคะ
หลายคนก็ไม่เชื่อว่าทำได้
มันไม่แข็งนะคะ
ตอนแรกก็คิดว่ามันจะแข็งนั่นแหละแต่ก็หาวิธีการไม่ให้มันแข็งโดย
ค่ะ
อืม
การเอาขวดน้ำไปบดทำเป็นเส้นใย
ครับ
ค่ะ
พอได้เส้นใยโพลิเมอร์แล้วก็ไปผสมกับเส้นใยฝ้ายพลาสติกกับฝ้ายผสมมาก็ได้เส้นใยที่ดีขึ้นแล้วให้ดีกว่านี้ก็ใส่ซิงค์นาโนเข้าไปอีก29 ตัวเจริญพร
อืม น่าทึ่งไหม
ฮะ
เป็นอะไรที่แบบว่า
<chuckles> บางทีคิดไม่ถึงจริงๆฮะ
เออใช่ทำมาเป็นผ้าได้อะ
ครับ <chuckles> ครับ
แล้วแบบว่าคนใส่เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าใส่สบายไหมคะคือเหมือนอย่าง
เจริญพร
ต้องถามนะคะ
เจริญพร
จีวรของพระอาจารย์นี่คือทำจากพลาสติกหรือเปล่าคะตัวนี้
วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดนี้แต่ก็คือใส่ที่ใช้จากขวดพลาสติกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ใส่ได้ปกติ
ปกติ ค่ะอย่างจีวรที่ทำมาจากขวดเนี่ยนะคะเมื่อนำมาใช้จริงตรงนี้เนี่ยมันระบายอากาศ
ได้ดี
สำหรับผู้ใส่ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้ใส่ฝ้ายเลยเนี่ยใส่เอาขวดน้ำอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็นชุด PPE ที่หมอใช้ในโรงพยาบาลที่ป้องกันโควิด
อ
ที่ชุดืป้องกันโควิดพลาสติกล้วนๆอันนั้นคือจากขวดน้ำโดยตรงแต่ใช้
ม ครับ
ค่ะ
ครั้งเดียวทิ้งอันนั้น
ค่ะ
นอกจากทำผ้าแล้วมีอะไรอะครับ
ก็จะมีกระเป๋ามีเสื้อผ้ามีรองเท้าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผ้าทั้งหมดทำได้หมดเลยเดี๋ยวไปดูกัน
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โก้แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ตรงนี้ก็เป็นการเอาขวดมาย่อยนะเป็นเกล็ดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
พอจากตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปต้มทำเป็นเส้นใยจากเส้นใยแล้วก็ไปตีเป็นเส้นใยอย่างนี้อันนี้คือเส้นใยพลาสติกจะนุ่มขาวละเอียดอย่างนี้อันนี้คือ้
ต มนี่ใช้เครื่องแบบไหนอะคะท่าน
เครื่องเป็นโรงงานเลยเส้นใยพลาสติกจากนี้เป็นเส้นใยฝ้ายอันนี้
แล้ว
อ๋อครับ
คือฝ้ายจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ฝ้ายนี้ก็ปลูกที่วัด
ค่ะ
อันนี้คือเม็ดฝ้ายฝ้ายยักษ์
ครับ
ค่ะ
พันธุ์พระราชทานแล้วก็
อืม
มาทำเส้นใยสองอย่างนี้มาผสมกันเอามาผสมกันแล้วก็ดึงเป็นเส้นใยออกมาพอ
ครับ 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 โอ้
อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้เป็นเส้นด้ายมาไปย้อมต้องการสีอะไรก็ย้อมเป็นสีนั้น
ทำเป็นสีครับพระอาจารย์ครับเรามาตัดเย็บอะไรที่นี่
ค่ะ
พอได้เป็นผ้าม้วนแล้วก็มาตัดเย็บที่นี่ทั้งหมดเลย
หมดเลยป่ะครับ
จีวรนี้ก็คือเป็นผลิตผลที่มาจากขวดพลาสติกเลยเหรอคะ
คนพลาสติกเจนพร
มันนุ่มมาก
มันก็นุ่มเหมือนผ้าทั่วๆไปนั่นแหละ
คนซื้อครับใครมาซื้อครับ
คนซื้อก็จะมีญาติโยมซื้อไปถวายพระในช่วงกฐินจะมีญาติโยมเอาไปทอดร่วมทอดกฐินเยอะหน่อย
ครับ
ก็จะมาออเดอร์ช่วงบวชช่วงทอดกฐิน
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือแบบเป็นเฉพาะขวดเท่านั้นใช่ไหมคะที่ทำได้ผ้ามา
เจริญพร
แล้วอย่างฝาล่ะคะพระอาจารย์
ฝาก็จะไปทำขึ้นรูป การขึ้นรูปเดี๋ยวจะพาไปดู
ค่ะ ค่ะถ้างั้นเราไปดูกันเลยไป
อ๋อ ได้
ฝาที่จะเอาไปบดเนี่ยทำเป็นฝาเนี้ยก่อนจะไปเป็นรูปอย่างเงี้ยเอาฝานี้เข้าเครื่อง
ครับ ครับ
พอบดละเอียดเสร็จแล้วจึงเอาฝาเหล่านี้ไปขึ้นรูป
พระอาจารย์ครับจากการที่พระอาจารย์รณรงค์ให้คนในชุมชนหรือชาวบ้านรณรงค์เรื่องของการจัดการขยะครับมาถึงวันนี้มันส่งผลยังไงบ้างกับชุมชนครับ
ส่งผลก็คือขยะในชุมชนลดลง แล้วก็ชุมชนได้ปุ๋ยเอากลับไปใช้ นอกจากได้ปุ๋ยแล้วก็มีหลายคนปลูกผักอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยชนิดนี้ก็คือได้เรื่องผักปลอดสารพิษได้ปุ๋ยลดขยะแล้วก็ชุมชนได้มีงานทำ
การทำงานในด้านการกำจัดขยะเนี่ยนะคะเคยมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
สิ่งแรกเลยคนไม่เข้าใจ
ค่ะ
ถามว่าทำไปทำไมสอนหนังสือสอนธรรมะสอนกรรมฐานมันก็พอแล้วทำไมต้องมาแบกรับทำไมต้องไปเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งไม่เข้าใจก็อธิบายให้เข้าใจ
ค่ะ
และงบประมาณก็ไม่มี
ค่ะ
เทคโนโลยีก็ไม่มี
ค่ะ
เวลาก็มีน้อย
ค่ะ
อุปสรรคเนี่ยจะมีหลากหลายชนิดเชิญพร
อุปสรรคเยอะขนาดนี้แล้วพระอาจารย์จัดการกับอุปสรรคเหล่านี้ยังไงฮะ
ก็ถ้าคนไม่เข้าใจใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับ
ก็ทนอธิบายให้เขาทนอธิบายเขาทำให้เขาดูคือลงมือทำให้ดู
ครับ
ถ้าเขาไม่เห็นด้วยยังไม่ทำด้วยลองทำดูก่อนพอเริ่มทำสักพักหนึ่งคนก็เริ่มมาร่วมทำพอเริ่มร่วมทำการต่อต้านก็ลดลงนะพอทำไป ของที่ทำไปเนี่ยมันเริ่มจะมีมูลค่าแล้วก็เรื่องงบประมาณมันก็จะเริ่มช่วยตัวเองได้คนที่ก็ยังไม่เข้าใจ ยังมีการต่อต้านพอเห็น เริ่มสำเร็จการต่อต้านก็ลดลง เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยแก้ทีละอย่าง นะอย่างที่พระองค์ได้ใช้คำศัพท์ว่า เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำงานทีละอย่างคือปัญหาเนี่ยแก้พร้อมกันทีเดียวไม่ได้ แก้ทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างพอแก้อย่างนี้ก็จะเหลือปัญหานี้แก้อย่างนี้ก็เหลือปัญหานี้พอแก้ครบมันก็เริ่มดีขึ้นเจริญพร
และปัญหาไหนที่มันหนักที่สุดคะท่าน
ปัญหาคนไม่เข้าใจหรือคนยังไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันได้อะไรเพราะฉะนั้นจะมีคอร์สอบรมสำหรับการเรียนรู้เรื่องการคัดแยกขยะเนี่ยจะมีอยู่เป็นประจำ เพราะเขาไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมทำแล้วได้อะไร ชี้ให้เห็นโทษชี้ให้เห็นประโยชน์แล้วก็วิธีการลงมือทำ
พระอาจารย์เคยท้อบ้างไหมคะ
ก็ท้อก็คือบางทีอธิบายบ่อยมากแต่เขายังไม่เข้าใจนำทำบ่อยมากเขายังไม่ทำตาม เพราะฉะนั้นก็มาชาร์จแบตให้กับตัวเอง ต้อง สวดมนต์แผ่เมตตา <laughs> นั่งสมาธิเพื่อที่จะก้าวต่อไป
ตอนนี้ก็พัฒนามาถึงตรงจุดนี้ที่เป็นปัจจุบันที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ มองในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับขยะตรงนี้ในอนาคตต่อไปอย่างไรบ้างคะ
ต้องการที่จะทำตรงนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องการจัดการขยะ
ค่ะ
การจัดการขยะเนี่ยก็คือขยะบนบก ขยะในน้ำขยะในอากาศ ขยะบนบกนี่ก็จะมีคัดแยกขยะเปียกขยะแห้งขยะพลาสติกขยะอะไรต่างๆ ขยะในน้ำตอนนี้ก็ ทำเรืออยู่หลายลำ ลงเก็บขยะในแม่น้ำเชิญชวนบ้างเอาแรงงานจาก ที่วัดบ้าง และตอนนี้ก็มีทุ่นดักขยะในแม่น้ำด้วย ส่วนขยะในอากาศเนี่ยก็จะรณรงค์ลดควันพิษนะจากโรงงานลดควันพิษจากรถยนต์นะลดควันพิษจากการเผาไหม้เราจะลดกันยังไงก็คือหาวิธีการนะจุดกำเนิดของขยะในอากาศ 2.5 PM เนี่ยมาจากไหนบ้างก็จะแนะวิธีนะอย่างเช่นจากรถควันดำมากๆเลยถ้าเรายังไม่สามารถเปลี่ยนรถใหม่ ก็แก้ไขง่ายๆเลยก็ใช้ น้ำประปานี่แหละใช้สายยางฉีดเข้าไปในท่อแล้วก็เร่งเครื่อง 2-3 ครั้งควันดำๆที่อยู่ข้างในนะจะออกมาหมด ลดควันดำได้ทันทีอันนี้คือง่ายๆเพราะนั้นก็จากโรงงานถ้ามีควันเยอะทำยังไงดีก็เอาควันนั้นเนี่ยมาทำเป็นเชื้อเพลิงก็เรียกว่า gasifier หรือแก๊สชีวมวลเอาควันมาจุดไฟแล้วก็ทำเป็นพลังงานการปลูกต้นไม้ก็ลดขยะในอากาศด้วย
โอ้งานพระอาจารย์นี่เป็นการต้องทำให้เห็นด้วยและต้องผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากแต่ ได้กำลังใจจากพระอินทร์พระอินทร์ถามมาตลีเทพบุตรซึ่งคอยจัดราชรถพระอินทร์จะออกไปตรวจงานมาตลีเทพบุตรขี้เกียจที่จะขับราชรถ ก็เลยทูลพระอินทร์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งเทพพระองค์มาเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ควรที่จะหาความสุขหาความสำราญบนสวรรค์อย่าไปเที่ยวตรวจงานให้มันเหนื่อยเลย พระอินทร์ก็ถามมาตลีเทพบุตรว่ามาตลีไปเกิดในภพภูมิไหนบ้างที่ไม่เหนื่อย บอกเรามาเราจะไปเกิดภพภูมินั้น อันนี้คือคำของพระอินทร์พระอินทร์ยังต้องตรวจงานยังต้องเหนื่อย เราเองจะไม่เหนื่อยไม่มีหรือ ก็ต้องเหนื่อย เพราะฉะนั้นเหนื่อยในมนุษย์ดีกว่าต้องไปเหนื่อยในนรก ก็ทำใจแค่นี้เจริญพร
แนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้ จะทำ
เครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
วันนี้ครับเราได้มาเห็นแนวคิดในการจัดการขยะของพระอาจารย์ประนอม นอกจากจะทำให้ผมรู้สึกประทับใจแล้วนะครับ ผมยังได้แรงบันดาลใจในการที่จะกลับไปที่บ้านครับ ไปมองดูขยะในบ้าน หาวิธีที่จะนำขยะเหล่านั้นมาทำให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดด้วยครับ
แล้วพี่คิดว่าถ้าจะดีมากๆเมื่อเราทุกคนเนี่ยนะซื้อนะคะหลอดที่สามารถกลับมาล้างแล้วก็ไปใช้ได้อีกเนี่ยนะโอ้โหลดปริมาณขยะได้อีกเยอะเลยล่ะค่ะ
โอ้โห ถูกต้องเลยครับ
เนาะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของคนไทยหัวใจไม่ท้อในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้น้ำผึ้งและเจอรี่ก็คงจะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การเรียนรู้เรื่องการคัดแยกขยะคนไม่เข้าใจหรือคนยังไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันได้อะไรชี้ให้เห็นโทษชี้ให้เห็นประโยชน์แล้วก็วิธีการลงมือทำคนที่ก็ยังไม่เข้าใจ ยังมีการต่อต้านพอเห็น เริ่มสำเร็จการต่อต้านก็ลดลงเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยแก้ทีละอย่างนะอย่างที่พระองค์ได้ใช้คำศัพท์ว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำงานทีละอย่างคือปัญหาเนี่ยแก้พร้อมกันทีเดียวไม่ได้แก้ทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง